ยำหอยนางรม
หอยนางรมเอากระปุกหนึ่งหรือว่าสองกระปุกกระปุกนะคะเผ็ดไหมคะ จ้าเดี๋ยวรอหน่อยนะคะ
ขอแล้วก็ขอแอดปลากรอบ
เพิ่มปลากรอบใช่ไหมคะได้
อ่ะ
อันนี้ยำหอยนางรม100นะคะ
100 บาทนะครับตัวนี้2กระปุกหอยนางรมนี่ไซส์เบ้อเร่อเหมือนกัน
สอง
ให้ชมกันยาวๆแบบจุใจกันเลยนะครับ อันนี้คือยำอะไรครับ
ยำหมูยอไข่แดงเค็มปูอัดค่ะ
ยำหมูยอไข่แดงเค็มปูอัดนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
80 บาทจ้ะ
80 บาทเท่านั้น สีน้ำยำนี่กินขาดจริงๆนะครับแล้วก็ จะได้ความหอมเรื่องมะนาวที่บีบใหม่ๆนะครับ แล้วมะนาวก็น้ำดีดี
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็สูตรของร้านคือจะบีบกันสดๆนะครับ จะได้ทั้งกลิ่นหอมจะได้ทั้งความเปรี้ยวที่ สดชื่นนะครับ
พี่วอมมันน้อยไปวะ มันน้อยเอามาอีก
ที่สำคัญแม่ค้ามือหนักด้วยนะครับ แม่ค้าบอกผู้ช่วยเราบอกว่าน้อยไป ต้องมาเติมนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ผู้ช่วยไปทำงานก็แม่ค้าจะได้หัวยุ่งแล้วนะครับ <laughs>
ไม่เอาข้าวโพด
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ มองดูแล้ว น่าจะปังนะครับ
ลืมโรยปูอัดไว้ข้างบน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวหนูไปกินเลย
มาแล้วครับลูกค้ามากันเรื่อยๆนะครับ
เอายำอะไรดีคะ อืม เอาเผ็ดเผ็ดกลางๆนะคะหอยนางรม ยำมาม่าเอาเผ็ดไหมคะ จ้า
อันนี้คือยำอะไรครับ
หอยนางรมค่ะพี่
ยำหอยนางรม
หอยนางรมเพิ่มปลากรอบ
ครับ เท่าไหร่ครับ
หอยนางรมเพิ่มปลากรอบ70 บาทจ้า
70 บาทนะครับ ก็จะได้หอยนางรม1กระปุกแล้วก็เพิ่มปลากรอบเนาะ
ค่ะ
มะนาวที่คั้นใหม่ๆนี่กลิ่นมันหอมมากเลยนะครับ
ใช่
ถึงมะนาวจะแพงแม่ค้าก็ยังใช้นะครับเพราะว่า มันเป็นสูตรเนาะ เคยลองใช้มะนาวเทียมแล้วไม่ผ่านนะครับแม่ค้าบอก ต้องมะนาวสดเท่านั้น ผมมองดูแล้วร้านนี้น่าจะมาแรงอีกหนึ่งร้านนะครับ เนื่องจากการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ เพราะติดถนนเลย
ปูม้ากุ้งสดนะคะเอาเผ็ดไหมคะ ค่ะ แซลมอนปูม้ากุ้งสด
จริงๆแล้ววันนี้แม่ค้าบอกว่าคาดว่าจะเงียบนะครับแต่
อีออก
มาถึงณเวลานี้ก็ถือว่าไม่เงียบแล้วเนาะ
แต่
10 บาท ยำมาม่าเท่าไหร่ครับ
50 บาทจ้ะ
อันนี้ลูกค้าใส่อะไรบ้างครับ
ใส่ให้หมดเลยเป็นยำรวม
อ๋อ
ใส่เครื่องทุกอย่างยกเว้นของทะเลถ้าเกิดลูกค้าเอาทะเลก็จะบวกเพิ่ม
ครับครับ เป็นหนึ่งร้านที่ราคาดีเลยนะครับ ใครอยู่โซนนี้ แวะมาชิมกันนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าหลายท่าน ไม่ทราบแน่นอนว่ามีร้านยำร้านเด็ดอีกหนึ่งร้าน ที่ ซ่อนตัวอยู่ วันนี้จะได้รับการเผยแพร่ออกไปทาง โลกออนไลน์แล้วนะครับ
เป็นยำมาม่า
นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู
ยำปูม้ากุ้งสด
ยำปูม้ากุ้งสดเท่าไหร่ครับ
140จ้ะ
140 บาทเท่านั้น อันนี้เป็นกุ้งทะเลเนาะ
กุ้งทะเลบ้างพี่หรอ
เขาเรียกกุ้งขาวนะครับเนาะ แม่ค้าก็ทำงานไม่เร็วนะครับแต่ละเมนูนี้จะออกไวนะ
พี่เผ็ดน้อยนะ
ส่วนมากแม่ค้าจะเคยมือนะครับเขาจะตักตามสูตรร้านเนาะ แต่ผมดูสีพริกแล้วน่าจะเผ็ดนะ
พริกเผ็ดอยู่
เวลามาสั่งก็ ถ้าไม่ทานเผ็ด ก็บอกแม่ค้านะครับ เดี๋ยวจะทานไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะพริกเผ็ดอยู่
ส่วนถ้าใครทานเผ็ดเนี่ยแนะนำเลย บอกแม่ค้าเลยครับจัดหนักเลย อย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ตรงคำอธิบาย ถ้าใช้มือถืออยู่ให้กดเลื่อนตรงใต้คลิปลงมานิดนึงนะครับจะเจอเลย ผมจะบอกสถานที่จะบอกรายละเอียด ที่ตั้งร้านไว้นะครับ แล้วก็ จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้วยเผื่อจะโทรมาสอบถามว่าแม่ค้าขายหรือเปล่านะครับ ร้านเด็ดๆอย่างนี้ไม่แชร์ไม่ได้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เด็กปิดเทอมแล้วเดี๋ยว จะมีคลิป มาให้ FC ได้ชมกันเรื่อยๆแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้สุขภาพก็ กลับมาเป็นเกือบปกติแล้ว เดี๋ยวร้านรวงต่างๆที่เคยไปถ่ายเดี๋ยวเจอกันครับ ไม่ว่าจะเป็น สาวสดิ้ง
ปูม้ากุ้งสด
หรือ จะเป็น โซน อยุธยานะครับ
สแกนไหมคะ อะไรนะคะ สแกนไหมคะ ไม่สแกน 140จ้ะ
เรียกได้ว่าเพิ่งเปิดไม่นานลูกค้าให้การตอบรับดีมากนะครับ
รวมไหนรวมทะเลเหรอ
นี่นะครับ ผมชอบมาก เพราะว่าการที่เราปิดวัตถุดิบอย่างเงี้ย มันจะสามารถ กันได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น แมลง แล้วก็เชื้อโรคต่างๆเนาะ เพราะว่าสมัยนี้เยอะมากครับ
แซลมอนพี่ลวกสุกไหม เอาแซลมอนไหม
แซลมอนเอาแบบสะดุ้งสะดุ้งหน่อยก็ได้เนาะ อย่าลืมนะครับฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านน้องหนูยำแซ่บ พิกัดก็อยู่ ด้านข้างปากทางเข้าวัดกลางบางปะกงนะครับ ก็จะขายทุกวันไปติดตาม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ดีกว่า เพราะว่า แม่ค้าเนี่ยจะหยุด วันพุธ แต่บางทีมีธุระก็อาจจะหยุดไม่ตรงวันเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้ามีธุระก็จะหยุด
ครับ ทางร้านเนี่ยจะมีทั้ง ยำสดแล้วก็ยำสุกเลยครับ
น้องกินหอยนางรมไหมพี่ ไม่กินนะได้นะลวกไปหน่อยนึง
ได้หมดครับ ครับ
น้ำลวก
นี่นะครับ ใช้กรรไกรตัดอย่างนี้ก็สะดวกเนาะไม่ต้องมีเขียงนะครับ แต่ถ้าหนีบไม่ดีนี่รับรองปลาหมึกได้โดดลงน้ำแน่นอน <laughs>
มีไข่ด้วยนะ
เสาร์อาทิตย์หยุดงานอยากทานยำแซ่บๆก็มาได้เลยครับ เพราะแม่ค้าไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ
ค่ะ
มีไข่ด้วยครับตัวนี้ ปกตินี้แม่ค้าบอกจะได้มีไข่มาเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้ไม่ค่อยมี
แต่วันนี้ส่วนมากไม่ค่อยมีไข่นะครับ
ส่วนมากวันนี้ได้ตัวผู้มา
ถ้ามุกประจำช่องผมก็คือปูที่มีไข่ก็คือปูตัวผู้
เอา
<laughs> ก็ อยากเล่นกันขำๆนะครับ เพื่อ แม่ค้าจะได้ไม่เก่งเนาะ
อันนี้เป็นแซลมอนลวกกับกุ้งสดค่ะ
ครับ
หอยนางรมด้วย
อย่างนี้ปกติเท่าไหร่ครับ
อันนี้เหรอคะถ้าปกติ250ค่ะ
ก็จะเป็นยำแบบพิเศษเลยเนาะ
ทะเลรวมใช่ค่ะ
นี่นะครับ น่ารับประทานมาก อันนี้ก็คือรสชาติกลางๆนะครับ สีสันก็
ไม่เผ็ดมากนะคะ
อาจจะไม่ได้ จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่ แต่รับรองแซ่บแน่นอน วัตถุดิบที่สดบวกกับน้ำยำที่ ทำกันใหม่ๆเนี่ย ยังไงก็แซ่บนะครับ แวะมาอุดหนุนกันได้